สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Woody's One Flying. Dear guests, welcome aboard. ยินดีต้อนรับสู่ Cinematic Flight Review วันนี้จะพาไปบินกับสายการบินไทยในชั้น First Class จากโอซาก้าสู่กรุงเทพครับ ในปัจจุบันสายการบินไทยมีชั้น First Class ให้บริการอยู่เพียงแค่ 3 เมืองเท่านั้น นั่นก็คือโอซาก้า โตเกียว และลอนดอนครับ สำหรับผู้โดยสาร First Class ก็จะมีช่องเช็คอินพิเศษ แยกออกมาต่างหากครับ โดยชั้น First Class ของการบินไทยจะใช้ชื่อว่า Royal First ครับ และแน่นอนครับ กระเป๋าของเราก็จะออกมาเป็นคนแรกของเครื่องบินครับ หลังจากเช็คอินแล้ว เราก็จะได้บัตรเชิญเข้าเล้าพร้อมกับบัตร Fast Lane ในการตรวจกระเป๋าและผ่านตม.ครับ และตอนนี้สนามบินโอซาก้าก็ได้จัดโซนดิวตี้ฟรีแบบใหม่ครับ หลังจากผ่านตม.แล้ว ทุกคนจะโดนบังคับให้ผ่านดิวตี้ฟรี ซึ่งร้านค้าจะอยู่ติดกันไปหมดเลยครับ ทำให้การเลือกซื้อสินค้านั้นเป็นไปอย่างง่ายดายและไม่ต้องเดินไกลครับ และแล้วเราก็มาถึงเล้าของเราครับ วันนี้เราจะใช้เล้าอาซุกะนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ใกล้เกตของเรามากที่สุดครับ ซึ่งภายในนั้นตัวเลือกอาหารถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังเลยครับ ต่ำกว่ามาตรฐานของ First Class มากๆเลยครับ และนี่ก็คือเครื่องบินของเราครับ เครื่องบินแบบ Boeing 777-300ER ทะเบียน HSTTC นามพระราชทานสีมงคลครับ สำหรับเครื่องบินที่มีชั้น First Class ให้บริการ มีประจำการอยู่เพียงแค่ 3 ลำเท่านั้นครับ โดยจะใช้รหัสรุ่น 77Y ครับ เครื่องบินรุ่นนี้มีที่นั่งทั้งหมด 303 ที่นั่ง โดยที่นั่ง First Class จะมีเพียง 8 ที่นั่งครับ จัดที่นั่งแบบ 121 ครับ และแล้วเราก็ไปขึ้นเครื่องกันเลยครับ สำหรับผู้โดยสารชั้น Royal First จะขึ้นเครื่องเป็นลำดับแรกครับ แล้วคุณปิ่นก็พามาที่ที่นั่งครับ ที่นั่งหมายเลข 2K ครับ ที่นั่ง First Class ของสายการบินไทยค่อนข้างกว้างมากๆครับ แต่จะมีข้อเสียก็คือไม่มีประตูปิดกั้นครับ ทำให้ความเป็นส่วนตัวนั้นมีไม่มากครับ แต่วันนี้ถือว่าโชคดีเพราะว่าไม่มีผู้โดยสารท่านอื่นในชั้น First Class เลยครับ ส่วนผู้โดยสารที่อยากนั่งด้วยกันก็สามารถเลือกที่นั่งตรงกลางได้ครับ
รายการเครื่องดื่มจะอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็เมนูรายการอาหารจะอยู่หน้าถัดไปนะคะ ยังไงเดี๋ยวคุณชามีเวลาแล้ว
และสายการบินไทยก็ได้เตรียมชุดนอนและช็อกโกแลตต้อนรับสำหรับผู้โดยสารชั้น First Class ด้วยครับ หลังจากนั้นคุณโตก็ได้มารับออเดอร์ Welcome Drink ครับ โดยวันนี้จะรับเป็นแชมเปญครับ สำหรับ Amenity Kit จะห่ออยู่ในถุงสีทองแบบนี้ครับ โดยข้างในจะเป็นกระเป๋าจากลาแมพร้อมกับผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ และที่พิเศษก็คือมีโปรแกรมนวด 45 นาทีของลาแมแถมให้ฟรีด้วยครับ ส่วนหูฟังก็เป็น Noise Cancelling จาก AKG ครับ
623 to Bangkok. The flight time to Suvarnabhumi Airport will be
สำหรับตัวเลือกอาหารในวันนี้จะมีอยู่ 3 ตัวเลือกนะครับ คือฉู่ฉี่ปลา เนื้อวากิวย่าง และชุดเบนโตะครับ และก่อนลงจะมีราเมงเสิร์ฟครับ ส่วนตัวเลือกแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มก็มีให้เลือกพอสมควรเลยครับ สำหรับวันนี้ผมเลือกเป็นเครื่องดื่ม signature ของการบินไทย นั่นก็คือน้ำอัญชันมะนาวครับ และคุณปิ่นก็ได้เสนอทำมิโมซาให้ผมด้วยครับ ซึ่งเครื่องดื่มก็จะมาเสิร์ฟพร้อมกับ amuse-bouche ครับ หลังจากนั้นก็เริ่มทำการปูโต๊ะ พร้อมกับการเริ่มให้บริการคาเวียร์ครับ ซึ่งตอนที่จองตั๋วนั้น ในเที่ยวบินนี้ไม่มีการให้บริการคาเวียร์ครับ จะมีให้บริการในเส้นทางลอนดอนเท่านั้นครับ แต่ในวันนี้การบินไทยได้นำคาเวียร์กลับมาให้บริการในเส้นทางญี่ปุ่นแล้วครับ และคุณโตก็มารินวอดก้าให้ทานพร้อมกับคาเวียร์ด้วยครับ หลังจากนั้นก็ตามมาด้วย starter ครับ และตามมาด้วย main course ของเราครับ ฉู่ฉี่ปลาเสิร์ฟพร้อมกับน้ำพริกครับ การจัดจานถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นครัวที่ออกจากประเทศญี่ปุ่น รสชาติของอาหารอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง 100% ครับ หลังจากทาน main course ก็ได้เวลาไปสำรวจห้องน้ำครับ ห้องน้ำของ First Class ถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆครับ บนผนังของห้องน้ำมีการตกแต่งด้วยลวดลายที่สะท้อนแสงครับ และในห้องน้ำก็จะมีน้ำหอม ครีม สบู่ และแปรงฟันเตรียมไว้ให้ครับ และหลังจากที่เราสำรวจห้องน้ำนั้น เราก็ได้พบกับเซอร์ไพรส์ที่ลูกเรือได้จัดเตรียมไว้ให้ครับ ทางลูกเรือได้จัดเตรียมอาหารอีก2ตัวเลือกให้ผมได้รับประทานครับ โดยตัวเลือกแรกจะเป็นชุดอาหารเบนโตะครับ และพี่ลูกเรือยังทำน้ำอัญชันมะนาวให้ผมอีกเช่นเคยครับ ส่วนตัวเลือกที่2ก็เป็นเนื้อวากิวย่างครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ผมก็ได้รับประทานไปทั้งหมดคนเดียวเลยครับ หลังจากที่รับประทานอาหารไป3อย่าง ก็ถึงเวลาของชีสและผลไม้ครับ และตบท้ายด้วยขนมหวาน3อย่างครับ และแล้วก็ถึงเวลาพักผ่อนครับ เขาบอกกันเลยว่าเตียงของ First Class นั้นนอนสบายมากๆเลยครับ ส่วนข้อเสียของที่นั่งรุ่นนี้ก็คือ จอชอบเปิดเองเวลาเรานอนครับ ทางลูกเรือก็แก้ไขโดยการนำผ้าห่มมาคลุมให้ครับ และ 45 นาทีก่อนเครื่องบินลง คุณปิ่นก็ได้มาปลุกผมเพื่อทานราเมงครับ ราเมงที่เสิร์ฟใน First Class จะเป็นไพตันราเมงพร้อมกับหมูชาชู และของหวานเป็นวากาชิครับ หลังจากนั้นพี่ๆลูกเรือก็นำช็อกโกแลตของยี่ห้อกาลเวลามาให้แทนคำขอบคุณครับ และแล้วการบินไทยก็ได้นำเรามาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดยสวัสดิภาพครับ
ANA and Turkish Airlines. Captain Bunyasak and the crew would like to thank you for flying with us and we look forward
สำหรับประสบการณ์การขึ้น First Class ของการบินไทยถือว่าค่อนข้างดีครับ ถึงแม้ว่าผลิตภัณฑ์ของสายการบินไทยอาจจะสู้สายการบินอื่นไม่ได้ แต่ว่าพนักงานทุกคนให้การดูแลเหมือนญาติมิตรเลยครับ